คุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้แม่มาทำอะไรกันครับ
แม่มาปูเสื่อรอดูหมอลำค่ะ
ปูเสื่อ ปูเสื่อทำอะไรครับ
ไว้นั่งดูหมอลำ
โอ้แสดงว่าเวลามาดูหมอลำเนี่ยเราก็จะก็จะต้องมาปูเสื่อจองไว้ก่อนเพราะหมอหมอลำเล่นกี่ทุ่มครับแม่
จ้าจ้าจองไว้ก่อน สามทุ่มจ้า
แล้วตอนนี้กี่โมงกี่ยาม
แม่บ่ายโมงกว่าเกือบสองแล้วค่ะเกือบสองโมง
แม่ออกจากบ้านมาตั้งแต่กี่โมง
ออกจากบ้านประมาณเที่ยงค่ะ
มาจากที่ไหนกันครับ
มาจากตำบลเมืองลีง
อำเภอ
อำเภอจอมพระ
อำเภอจอมพระ
จังหวัดสุรินทร์จ้า
จังหวัดสุรินทร์ เวลาที่เราตั้งใจจะมาดูหมอลำเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างครับ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เตรียมตัว ข้าวของมาเตรียมไว้กินตอนกลางคืนดูหมอลำพวกผลไม้อะไรอย่างนี้ค่ะขนมนมเนยอย่างนี้
เตรียมอะไรบ้างครับอ่ะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีขนม มี
Oh my god
มีมะม่วงมีน้ำมี
อุปกรณ์พร้อมแบบพร้อมสรรพมากเลยอะ
ขนมพร้อมเลยค่ะ
เหรอ
มีหมอนมีหมอนยังไม่มาหมอนอยู่ข้างหลังหมอนอยู่เดี๋ยวให้น้องเอาเอามาหลัง
เหรอแล้วมียาประจำตัวไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้เป็นโรคอะไร
เป็นแต่กินตอนเช้าเรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้กิก็คือกินยาเรียบร้อยแล้ว
จ้า
มีในตะกร้านี่มีของกิน มีน้ำ
มีของกินมีน้ำ
มีของใช้จำเป็นครบ
จ้าจ้า
ตั้งแต่เที่ยง
ตั้งแต่เที่ยง
แล้วเราก็เอาเสื่อมามาปูรอไว้รอสมาชิกจองไว้
มาปู ปูโจงไว้เลยจ้า จ้า
มาจองเนี่ย ใครมาส่งครับ
น้องชายมาส่ง
น้องชายมาส่ง แล้วตอนนี้น้องชายก็
น้องชายกลับไปบ้าน
กลับแล้วก็ส่งให้แม่เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
จ้า
มานั่งปูเสื่ออยู่เฮ้ยแม่ทำทำไมเราต้องแบบอยากจะมาปูเสื่อ อยากจะไปอยู่ข้างหน้าเวทีเหรอหรือไง
อยากดูใกล้ๆอยากดูพระเอกใกล้ๆดูหมอลำใกล้ๆมันสนุกดี
เหรอ ความรู้สึกมันเป็นยังไงครับเวลาเรา
คือว่ามันมีความสุข
มีความสุข
ความสุขมากเลย
ได้ดูหมอลำ
จ้า
เริ่มดูหมอลำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่านู่นดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆพวกแม่แม่ยายยายพาไปดู
ใครเป็นคนแรกที่พาเราไปดูหมอลำ เหรอ ตวันแรกเลยที่เราไปดูหมอลำอะมันเป็นยังไงครับ
มันก็สนุกดูเรื่องดูราวมันก็สนุกดี
อ๋อ อ๋อ
ทุกวันยิ่งสนุกใหญ่เลย
ใช่ไหมครับ
จ้า
อะไรที่เรารู้สึกว่า <tsk> เราต้องมาดูหมอลำอะ
ก็มันมีความสุขในในใจเราในใจเราชอบมาก
ในใจเราใช่ไหม เราเราเลือกดูหมอลำเนี่ย เราเลือกคณะหรือวงหมอลำเนี่ย เราเลือกยังไงครับ เวลาไปดูจะเลือก
ก็เลือกถ้าคณะนั้นดูดีเล่นดีอะไรดีก็เลือกก็ดูไอ้ทุกคณะแต่มันมีวงดีวงไม่ดี
อะถ้าถ้าถ้าให้แม่เลือกวงที่แม่ไปดูบ่อยที่สุดมีวงไหนบ้างครับ
พอดูได้แต่พอดูได้จ้ะ ก็คือเนี่ยพวกนี้วงคณะนี้แล้วก็อีสานนครศิลป์ปฐม
คณะนี้คือคณะ ระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์แล้วก็อีสานนครศิลป์แล้วก็ปฐม
อีสานนครศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์
จ้ะ จ้ะ
มีสามวงนี้ใช่ไหมในดวงใจแม่เลย
แล้วก็ใจเกินร้อย
อ๋อ หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย
จ้ะ
ทีนี้ในแต่ละวันเนี่ยแม่ดูนานแค่ไหนครับ
บางทีก็สว่าง
สว่างเลยนะครับ
สว่างเลย
นั่นหมายความว่าแม่ดูตั้งแต่สามทุ่ม
จ้ะ
จนกระทั่งถึงเจ็ดโมงเช้าถึงได้กลับบ้าน
เจ็ดโมงเช้าจ้ะจนเต้ยลา
แอบแอบถามว่าแสดงว่าแม่ก็ไม่ต้องตื่นไปทำงานตอนเช้า
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีภาระอะไรไม่สบาย
เป็น ไม่มีภาระในชีวิต ก็ความ
จ้ะมีแต่ความสุขอย่างนั้น
ความสุขคือการมาดูหมอลำ
จ้ะ
แล้วกลับไปก็ไปนอน
ไปนอน <laughs> นอนบ้างไม่นอนบ้างเพราะนอนไม่หลับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หกสิบหกแล้วจ้ะ
นี่ก่อนจะมาดูหมอลำเราต้องเตรียมตัวยังไงครับ
เตรียมตัวต้องกินข้าวกินอะไรให้เรียบร้อยต้องเตรียมของเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมเสือเสือเตรียมอะไรแล้วก็มา
เนาะ ต้องนอนหัวค่ำ
ไม่นอนไม่ได้นอน อยู่บ้านก็ถ้าอยู่ถ้าไม่มีถ้าไม่ถ้าไม่มีงานก็ทอผ้าทออะไรอย่างนี้มัดหมี่
ทำไมทนอยู่ได้ล่ะ โอ้ทอทอผ้าไหมด้วย
จ้าพัดหมี่มัดหมี่
มีไหมอยากได้อะ
มี
เหรอ ทอผ้าไหม เอา เอาตัวอย่างมาด้วยไหม
ไม่ได้เอามา
โอ้ แต่ทอผ้า อาชีพหลักคือทอผ้าไหมเนาะ
ทอผ้าไหมจ้าทอผ้าไหม
ทอหมี่อ๋อที่จอมพระ
จ้า
แล้วก็อาชีพเสริมคือมาดูหมอลำ
จ้าอาชีพเสริมอาชีพความสนุกทำให้เราสนุกมีความสุขจ้า
เออนี่คือความสุข เออ แม่ว่าหมอลำ เสน่ห์ของหมอลำมันอยู่ตรงไหนครับ?
ไม่รู้ที่ความสวยความหล่อความเสียงดี
เออสวย ดูดี เสียงดีแต่งตัวดีด้วย
จ้าเสียงดีหล่อแต่งตัวดีด้วย
อืมครับ
ตลกก็ดีไม่ชอบ
อ๋อ ตลกก็สนุกด้วย
สนุกด้วย
ตอนนี้หลายคนบางทีเขาก็เห็นหมอลำเนี่ย เรียกว่าเป็น <tsk> เรียกว่าเป็นมิติของธุรกิจสมัยใหม่ เอาใจเด็กวัยรุ่นเนาะ
จ้าจ้า
แม่คิดว่าหมอลำสมัยก่อนกับหมอลำตอนเนี้ย มันมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ?
แตกต่างมากแต่ก่อนเขาไม่มีอะไรนะเขาไม่มีเต้นมีอะไรเขารำอย่างเดียวรำเพื่อตะโกนเนาะรำทำนองอุบลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แล้วตอนนี้ล่ะครับเป็นไง?
พวกไอ้ ตอนนี้มันเป็นประยุกต์ไง
วัยรุ่นมากขึ้น ร่วมสมัยมากขึ้นเนาะ
จ้ามาขึ้นเอาใจวัยรุ่นมากขึ้น
แล้วมันดีไหมในมุมมองแม่?
ดีแม่ก็ดีมามองแม่ดีดีหมดดูได้หมดเลย
อืม มันต่อยอดเนาะ
ไม่ติดไม่ติหรอก
ก็ดูสมัยใหม่ด้วย
จ้าดูสมัยใหม่ด้วยสมัยเก่าก็ดูได้ทั้งหมดเลยดูได้
อื ม ครับ ดีมากเลย แม่คิดว่ามีคนแบบแม่เยอะไหม ที่แบบต้องมาปูเสื่อจอง แล้วก็ตามดูหมอล
เยอะมีเยอะนี่ยังเขายังไม่มาเขามาเขาจะต้องมาวัน
ำแล้วเคยเจอกันไหมว่า เฮ้ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
เจอเธอเจอทุกงาน <laughs> จ้าเคยเจอทุกงานไม่เจอทุกงานที่เคยเคย
จริงเปล่า? มีมีมีเดินทางไปไกลแค่ไหนครับ เวลาไปดูหมอลำเนี่ย
ไปใจขึ้นรถไม่ไปถึงสารคามไปถึง
มหาสารคามก็ไป
ไปนู่นแคนดงอะไรไม่ไปหมด
ไกลสุดที่เคยไปอะ
สนมรัตนะอะไรไปหมด
จำได้ไหม บ แบบทริปมาดูหมอลำที่ไกลที่สุดที่เราเคยไปในชีวิต
ไกลไกลที่สุดก็พุทธไทยสงฆ์
ที่ไหนครับ? พุทไธสง บุรีรัมย์
จ้า
กี่กิโลแม่
อุ้ยไกลมากไม่กี่กิโลหรอก
จากจอมพระไปพุทไธสงนี่หลายร้อยกิโลนะ
หลายร้อย
ก็ไปแบบเป็นก๊วนนั่งรถกันไปสนุก
ไปนั่งรถคันเดียวฟอร์จูเนอร์น้องน้องเขยคนขับ
อ๋อ ก็ประหยัดด้วย แล้วก็ไปสนุกด้วยมีเพื่อนไปด้วย
จ้าน้องชายเป็นคนใส่น้ำมันให้ก็ไปสี่เจ็ดแปดคนไป
อ๋อน้องชายก็ชอบด้วย
จ้าน้องน้องชายชอบน้องชายชอบมาก
อืม
เออเขาเป็นก่อนเป็นหมอลำไง
น้องชายเป็นหมอลำแต่ก่อน อ๋อเขาชอบ
จ้าอยู่
ตอนนี้เขาก็ไปพักผ่อน
นี่เขาทำงานเขาทำเขาทำงานไอ้นั่นเขาเสริมสวยร้านเสริมสวยน้องชายเขาก็มีตังค์
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นกลับมา อ๋อ ที่จอมพระใช่ไหมครับ
จ้าอยู่ตำบลเมืองลีงจ้า
อ๋อ โอเคเผื่อได้มีโอกาสไปทักทาย
อยู่หนองเหล็กเมืองลีงจ้าจ้า
ชื่อร้านอะไรครับที่จอมพระ?
ชอบชุดดีกว่าอยู่อยู่เมืองลีงอยู่
อยู่เมืองลิง
จ้า
อ๋อครับ
แล้วก็เขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่
ที่เขาก็มาแต่งนางรำเมื่อวาน
อ๋อ ครับผม ดีมากเลย ทีนี้ถ้าเผื่อแม่อยากจะแนะนำคนที่จะมาดูหมอลำเนี่ย เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงดี แบบแม่ที่ได้แข็งแรงมาดูหมอลำตลอดเวลาเนี่ย แนะนำหน่อยครับแม่
อุ้ยไม่ไม่รู้เหมือนกันนี่เขาก็ให้โจงให้ให้เขาแล้วเขาจะมาตอนเย็นเขามาตอนกลางคืนเยอะ
ก็มีคนฝากด้วย
ต้องโจงให้ด้วยเด้อโจงให้ด้วยเด้อบางคนก็
มีเสื่อกี่ผืนครับนี่?
สี่ผืนบางคนก็เขาบอกว่าดูให้ด้วยนะยายเดี๋ยวหนูจะให้เงินเขาก็ให้จริงๆ
อ๋อก็คือมีจ้างปูเสื่อด้วย
ยังมีจ้างปูเสือเออที่ไปสตึก้แม่ก็ไปทั้งห้าคืน
โอ My God
<chuckles> ไปสตึกแม่ไปห้าคืนเหมือนกัน
ที่ไหนครับ?
ที่สตึก
สตึก ห้า คืนเลยเหรอครับ?
ห้าคืน
ไปดูหมอลำ ห้า คืน แม่ก็ไปทั้ง ห้า คืน
ห้าคืนเพราะมันเล่นเที่ยงคืนเล่นถึงตีสองประมาณนี้มันจะสว่าง
อ๋อ แล้วแม่ก็กลับมานอนบ้านหรือว่านอนที่นั่น?
กลับมานอนบ้าน
อ๋อ ครับ แม่เวลามาดูหมอลำเนี่ย มันมีสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราไม่ชอบเนาะ ความชอบแม่ก็คือสนุกเขาแต่งตัวสวยเสียงดี
สนุก สวยชอบ เพชรชอบอะไรมัน
แล้วอะไรบ้างที่มันแบบ เฮ้ย หงุดหงิดใจมากเลยมาดูหมอลำเนี่ย
โอ้ไม่เคยเลยมีแต่สนุกสนุกอย่างเดียว
อะ หมอลำโอเค แล้วเวลาที่คนเมาหรือคนสูบบุหรี่ คนกินเหล้าล่ะ
หนูล่ะแม่ไม่ชอบเลยที่คนเมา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 รำหน้าเวทีแม่ไม่ชอบเลย
อานี่แหละก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะอะ อะไรที่คือไม่ความไม่ชอบเวลาไปดู
ฉันไม่ชอบตรงนี้เลย
เออ
เมาแล้วมารำพวกนี้มารำแล้วแม่ดูไม่ได้ถ้าแม่ดูเลยนี่ไม่ชอบตรงนี้เลย
เออๆ ก็คือคนเมาแล้วก็มารำอยู่ด้านหน้า
ถ้าถ้ารำข้างๆเวทีไม่ชอบ
โอเค มันบัง พด บดบัง
จ้าบทปังของแม่เออไม่ตั้งใจดูหมอลำ
เราตั้งใจดูหมอลำเนาะแล้วเขาก็เมา แล้วบุ สูบบุหรี่ล่ะ?
เมา บุหรี่ก็เหม็นแม่ไม่ชอบแต่ไม่ค่อยมีสูบบุหรี่หรอกไม่ค่อยมี
สุขภาพไม่ค่อยดีเนาะ ใช่
จ้า
ๆ ๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น ทำให้อรรถรสการดูหมอลำเราไม่สนุกไปด้วยเนาะ
จ้าจ้าไม่สนุก
เราก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ ถ้าคนเมา
จ้า จ้าคนเมา
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมแม่ที่
ไม่มีค่ะ
แม่อยากพูดถึงหมอลำที่มันเป็นวัฒนธรรมอีสานที่ค่อนข้างจะยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันเนี้ย แล้วก็มันไปแสดงทั่วประเทศ แล้วคนฝรั่งต่างชาติก็รู้จักหมอลำ
รู้จักหมดเลยเขาชอบหมดเขาชอบเยอะนะหมอลำทุกวันนี้
อืม อืม
หมอลำก็เยอะโดยคนก็ไปชอบเยอะด้วย
ใช่แล้วแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่า ในอนาคตแม่อยากเห็นหมอลำเป็นยังไงบ้าง?
ไปนะ
ในอนาคตอยากเห็นหมอลำเติบโตไปยังไงบ้างครับแม่?
อยากเห็นหมอลำมันปรับปรุงไปเรื่อยๆอยากให้มันดูดีเล่นดีๆไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเออ
อืมครับแม่
อยากให้เขาปรับปรุงไปเรื่อยๆแม่ก็ตามดูไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
เออ ครับ
ถ้าไม่มียังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ โอ้โฮ ขอบคุณมากครับ ได้คุยกับคุณแม่ครับ
<chuckles> จ้า
เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับ สวัสดีครับ
จ้าจ้า